สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับเอายินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้เรามาตามเลขฝันหลวงพี่กันซะหน่อยนะ หลวงพี่มาจากเมืองเลยนะพูดจากเลยพูดภาษาเลยท่านจะเข้าใจหรือไม่นะ ท่านฝันงวดที่แล้วท่านก็ฝันนะโทรมาคุยกันอยู่ ฝันว่าไปบิณฑบาตโยมเขาถวาย เอ็ม ร้อยห้าสิบนะ คืนที่สองก็มาฝันอีก นะไปบิณฑบาตอีกเขาก็ถวาย เอ็ม ร้อยห้าสิบอีก พอ วันหลังมานะก็ได้ไปงานขาวดำนะ เขาก็เอา เอ็ม ร้อยห้าสิบมาถวายนะก็เลยเปิดกินแล้วก็ดูฝาของมันนะ ปรากฏว่า เลขฝา เอ็ม ร้อยห้าสิบมีตัวเลขคือสองเจ็ดเจ็ด นะก็เลยบอกโยมว่า เอ่อโยมโยม ห้าศูนย์ เอ็ม ร้อยห้าสิบเนี่ยมันห้าศูนย์นะ ฝามันก็มาด้วยของจริงเลยฝา แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่ฝันนั้นมัน เอ็ม ร้อยห้าสิบนะ มันจะออกไหมแกว่า ก็ห้าศูนย์เม็ดเดียวนะหลวงพี่ก็โทรมาคุยก็ย้ำกันอยู่ แต่ว่ามันอั้นนะหลวงพี่บอกว่ามันอั้นนะเจ้ามือไม่รับ บอกโยมโยมก็ไม่รับเหมือนกันนะไปไหนก็ไม่ได้เอางวดนี้ฝันอีกแล้วนะ ดูดีๆฝันตัวไหน หลังคลิปนี้ จะมีคลิปคุยกับหลวงพ่อนะ ก็ท่านสามารถไปฟังคำออกจากปากของ ของหลวงพี่ได้นะ ฟังจากปากท่านได้นะ ทางโทรศัพท์คุยกันอยู่ ท่านบอกว่า ฝันว่าไปเดินบิณฑบาตอีกนั่นแหละนะอุ้มบาตรไปนะ ไปแล้วผู้หญิงมายืนรอใส่บาตรนะ ยังไม่ได้ใส่หรอกแต่ว่าเห็นผู้หญิงยืนรอใส่บาตรอยู่ เขาใส่บาตรมันต้องใส่ข้าวนะ ก็บังเอิญนะเขาแต่งตัวหลวมไปหน่อยนะลมพัด มองไปหน้าอกของผู้หญิงปรากฏว่า ไปเห็น น้ำเต้าของเขานะ ห้อยต่องแต่งเลย <laughs> สองน้ำเต้าจะเป็นตัวไหน หลวงพี่ก็โทรมาอยู่ว่าเป็นตัวไหนอ้าว เอฟ ซี แฟนช่องลองตีกันลองดูนะ แต่สำหรับผมคุยกับหลวงพี่หลวงพี่ก็ว่า สี่มาแน่นอนนะสี่ยังอยู่นะเอาสี่เป็นหลัก ไม่ทราบว่าจะมาบนหรือมาล่างนะ พอสี่เป็นหลักแล้วก็ได้ตัวไหนล่ะทีเนี้ย ได้สี่ ตีกันอยู่นะ บาทแปดนิ้วครึ่ง นะมันใกล้เก้านะแปดนิ้วครึ่งเนี่ยผมก็เลยว่า แปดสี่ เอ้ยสี่แปดแปดสี่เก้า เก้าสี่สี่เก้า หลวงพี่บอกว่ามันเป็นบาทแปดนิ้วครึ่งเอาแปดศูนย์ห้าดีไหมอีกตัวนึงตัวเดิม <laughs> ไอตัวเดิมนี่ไม่ชอบนะไอศูนย์ห้านี่ เอาสามตัวก็จับไปเลยแปด เก้าสี่เก้าแปดสี่ อ่ะน้อยชุดนะ ไม่แปดสี่ก็เก้าสี่ ไม่สี่แปดก็ สี่เก้านะ เพราะว่าหลวงพี่บอกว่า สี่มันยังอยู่นะ อ่ะ ตามชม ในกระดาษนะเขียนตัวไหนนะปลายปากกากันดีกว่า ขึ้นฟ้าไปเลยนะ นี่นะ งวดหลวงพี่ฝันที่มันออกร้อยห้าสิบนะ เขาถวายเอ็มร้อยห้าสิบ ก็มาออกห้าศูนย์นะเปิดฝา อันนี้เปิดจริงนะสามวันที่สามเขามาถวายจริงๆเปิดจริงนะเจอเลขสองเจ็ดเจ็ดนะ แต่มันออกสามเจ็ดเจ็ด อันนี้ผ่านไปแล้วนะ อ่างวดนี้นะหลวงพ่อยืนยันบอกว่าตัวที่จะเหลือนี่ ตัวเด่นนะ ตัวเด่นตัวเด่น เด่นที่สี่นะ สี่นะ สี่มานะสี่ยังอยู่หลวงพ่อบอกว่าอย่างนั้น ไปตัวนี้นะ สี่แปด สี่เก้า แปดสี่ เก้าสี่ เอ้า เขียนไปเก้าห้านะ อาจจะเขียนเป็นเก้าสี่ได้แล้วไม่ไปเก้าห้าเอาเก้าสี่ตรงนี้นะ เก้าห้าห้าเก้าก็เอามาใส่ตรงนี้แล้วกันนะ เผื่อห้ามันมา หลวงพ่อบอกว่าเก้าห้ากับแปดห้านี่ก็ทิ้งไม่ได้นะ อ่ะเหลือกี่ชุดหกชุดนะ เน้นเน้น เก้าสี่นะแปดสี่ สำหรับชุดสามตัวนะ ชุดสามตัว สามตัวนะ แปด เก้าสี่ แปดสี่เก้า เก้าเก้าสี่ เก้าสี่เก้า อีกตัวหนึ่งหลวงพี่บอกว่าทิ้งไม่ได้ก็คือเบอร์บาทนะ แปดนิ้วครึ่งนะ อ่าแปดศูนย์ห้า ผมจะกลับเป็นห้าศูนย์แปดก็แล้วกันนะ ห้าศูนย์แปด แปดศูนย์ห้านะ บาทแปดนิ้วครึ่งนะ อ่ะระวังนะ แปดสี่เก้าเก้าแปดสี่เก้าสี่เก้าเก้าเก้าสี่นะ อ่ะตัวไหนก็สำคัญหมดนะเลขสามตัว อ่ะหลวงพี่จะฝันเข้าแม่นเหมือนเดิมหรือไม่งวดนี้นะ ให้มาเม็ดเดียว สายวิ่งสายลูดนะให้ที่สี่เม็ดเดียวนะ วิ่งสี่เม็ดเดียวนะ หลวงพี่ว่าสี่ยังเหลืออยู่ล้านเปอร์เซ็นต์นะ อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แล้วกันนะ ยังอยู่นะ หาตัวจับใส่กันลองดูนะครับผม อ่ะหมดเวลาแล้วอำลาพาจากครับผม ติดตามการคุยกันกับหลวงพี่ท้ายคลิปนะฮะ ว่าจะมาตามนี้หรือไม่อ่ะ แคปไว้นะนี่สามตัวนี่สองตัวนะ แคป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 ไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันแล้วกันนะ อ่ะไปแล้วไปแล้วหมดเวลาพอดีครับผม